สอง
จุงกะบัดจุงกะละลายบัด รู้จักผมไหม
อืม
<laughs> สายร้อนประจำทีมงาน อย่าลืมดีเจริญทรัพย์ครับผม
เย่โอ้โหทำไมควันดิ
โอ้ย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  โอ้
เยอะแล้วเนาะเอาแม่งพูดเนาะ
วันนี้เรามานั่งกับรถราคาเงินล้านหน่อย
อู้เดี๋ยวเขาหนีกระปากกูตายเลยโดนแกล้งแน่นอนเลย
อ๋อ
ขับรถออกมาเลย
อ๋อ
นี่คนต้องชอบขับรถหนีด้วย
โอ้ เสี่ยเลิฟโดนทิ้งนอนนี่เสร็จแน่นอนเลย
อืมให้สตาร์ทไปส่งเลย
โอ้ได้ได้ได้เพราะเอารถกระบะมาดิเดี๋ยวผมส่ง แต่ต้องเสียค่าพันห้าให้ผมนะ
ไปเลยไปเที่ยวสริม
<laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวพันห้า เดี๋ยวเซเลบเป็นเจ้ามือครับวันนี้เดี๋ยวจะไปส่งที่สุรินทร์ครับ
นอ
<laughs> พูดไม่ได้เจองานแล้วเท่าแก่จะมาไหมนี่
ไม่รู้เขา
อ๋อไม่ทำไม่รู้
เขาว่าไงต้องต้องต้องมาสองคันเนาะ
มาอะไรสองคันไม่โคนะ
นั่นแหละถ้าถ้าน้องน้องชายมามีมาด้วยเขาก็มา
อ๋อเสียเมย์มาด้วย
แต่ก็ดูเขาว่ายังไงเนี่ยมา
อ๋อนี่เขามาดูงานเนาะ วันนี้เสียอันมาดูงานครับแต่กลับบ้านแล้วโอ้ตายหาเลย
โอ้เดี๋ยวลงไปก่อนเด้อ
โอ้ไม่ให้ไป
ไปเดี๋ยวคนนี้จะชอบแกล้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ยิงตาม
เดี๋ยว โอ้ บ๊ายบายแล้ว โอ้
เด็กคันนี้
นู่ไปแล้วนู่ โอ้ ตัวติบัตร
สายโลนเลย
สายร้อนจำทีมงานอย่าลืมดีครับผม เสียเลิฟครับสนุกสนานครับ พระเอกหมอลำ ประจำคณะอย่าลืมดีเจริญทรัพย์ครับผม ปกติแกก็จะแสดงอยู่แถวแถวสุรินทร์นู่นแหละ <laughs> วันนี้แกมาทำการแสดงแถวประโคนชัยวะ ได้กี่เที่ยวแล้วท่าแก
สามสิบกว่าเที่ยวเลย
โอ้โรบคอปเขาทำไม ดูข้างนอกมองเข้ามามืดตึ๊บเลยไม่เห็นเลยเออแต่อยู่ข้างในสว่างมากเลยนะเนี่ย ผมเป็นครั้งแรกครับที่ได้ ขึ้นมานั่งรถราคาเงินล้านกับเท่าแก่เตาครับเหมือเหมิง
มั้ง ยามนี่บอลทำไมตัว
อืม จันเบิร์ดนักดนตรีครับผม
เบิร์ดเมืองกลอง
เบิร์ดมือกลองครับ โอ้สิเลิฟกลัวไม่ได้กลับบ้านคุณอะ อะไรวะ มาแป๊บเดียวเอง มาเจอไม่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 คิดว่าจะขึ้นมาเจอแกเซเลบอยู่บนนี้นะมีการไปหลบอีกแย่มือเซเลบอีกเธอ ว้าบอกไม่เห็นโอ้
จำซุ่มเนาะ
ฮะ ซูมไปมันกระเดอ
ลงไปกี่เพลง
นู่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 เขาไม่จอดให้ขึ้นนู่ เดี๋ยวไปดูเซเลบจะโดนเสียนแกล้งไหม
เออกี่เจ้าได้เลย
โอ้เขาให้ขึ้นอยู่ นู่เขายังไม่กลับนู่นู่ให้ขึ้นกระบะ โอ้ไม่ใช่
ลืมอะไรจ้ะ
วิ่งไปไหนจ๊ะ โอ้ไม่ได้เจอกับเสียอันเลย ทีมงานคณะหมอลำครับผมคณะหมอลำอย่าลืมดีเจริญทรัพย์เขามาครับผมมาดูงาน <laughs> เสียอันพา ลูกคณะมาดูงานครับโอ้ยเขามาจากไหนจ๊ะเขามาจากที่เทนู่นเหรอ
หน่อย
โอ้ไม่ได้เจอเขาเลย โอ้ยไปซ้ำ เขาเอารถแรงเข้ามาครับผม จำ หนูแดงหนูแดง ไปละไปละ เขาไปอยู่แล้ววะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอาไม่เป็นไร เรามาอยู่กับเสี่ยเต๋าต่อครับ โอ้ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับแรงเหลือๆครับ หก เอช เอช บ่
พวกนี้หนึ่ง
หก เอช เอช หนึ่งครับผม สองร้อยยี่สิบห้าบวกเยอะ
บวก
บวกอีกครับผม
บวก บวกกับคนคนขับ
เพราะว่าแรงจัดครับผม <laughs> หก เอช เอช หนึ่งครับผม สองร้อยยี่สิบห้าครับคันนี้ แรงจัดสัมผัสได้ครับ ไม่ต้องห่วง แรงเหลือๆเนาะเต๋าเนาะ
นั่นแหละ
โอ้แรงมากเลยนะเนี่ย แต่เสี่ยเต๋าบอก ถึงแรงๆนี้เพลาข้างก็ไม่เคยขาดนะ มันใช้ตัวเดียวกันกับพวกเดก้าพวกอะไรไหมเพลาข้าง
ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า
เอ้าทำไมมันใหญ่กว่าล่ะ
รุ่นรุ่นใหม่เนาะมันเป็นตัวใหม่มันก็ใหญ่กว่ามั้ง
เนี่ย
นั่นแหละ
มุดดูแล้วบ่ ใหญ่กว่าเลยบ่
นั่นแหละเห็นช่างยังบอกว่าใหญ่กว่า
อ๋อ เพราะว่าเครื่องมันแรงมากเลยนะคันเนี้ย แรงแรงจัดครับแต่ถ้าจมก็จมหนักเหมือนกันครับผม <laughs> เคยจมแบบถึงประตูก็เคยลองมาแล้วครับเสี่ยเต๋า เกือบครึ่งวัน <laughs> เกือบเนี่ยลังห้ำยุม เกียร์เขาเป็นจะใส่ง่ายแต่ว่า ใส่ง่ายไหม โอ้ โรบอคอปเนาะรุ่นใหม่เนาะ กรุย เยอะถ้าต่อด้ามเกียร์นี่มันจะใส่ง่ายกว่านี้นะทำไมไม่ถอดออกใส่อ่ะ ชนพวงมาลัยบ่
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว เนี่ยไม่ชนล็อก
อ๋อแบบเน้นเดิมๆแต่ก่อนใส่อยู่บ่
ไปก่อนใช้เนี่ยเนี่ย
อ๋อ โอ้ นี่เขามีซุ่มครับยาวด้วย มันมันเชยแล้วครับทุกวันนี้เขาจะเน้นแบบเดิมๆครับผม
ใส่คลิป
เดิมๆเขาก็มีหัวเกียร์เดิมญี่ปุ่นนะเขาก็มีเหมือนกันแต่เขาถอดออก โอ้ โอ้ อ๋อเต๋าทำไมเราได้ไปเทไกลเถอะโย
ก็ แบ่งโลกกันก็ไอ ตรงข้ามเป็นของแต่นั่นเนาะ ของที่มันที่
อืม
แล้วของเราก็เลยที่มันที่ไปอีก
โอ้ที่ไกลเหมือนกันนั้นเนี่ย
ยางเบรกเลยได้รถรถไทย
น้ำมันหมด
ทั้งดินทั้งอะไรติดอยู่นั่นมันกินยางจนเป็นยางจน
เตาเปิดกระจกดิ
เปิดเปิดมันหมด
โอ้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้อง เปิดไม่ได้ป่ะ
เฮ้ย
อ๋อ น่าจะไฟฟ้าเสีย
อยากจะเอาครมเลยเด้อบาท
บาทบาท
บาทเท่าละ
เงือบตัวบาท
แล้วกี่บ้านจะบอลรถไทยมาช่วยบอลด้วยไหน
อ๋ออันนี้ใครใครขับรถไถ
เพื่อนมันมั้ง
นี่บอกคนนี้บอก
บาทหน่อย
อ๋อเขาได้มือปืนมาขับรถไถ นู่นบ่เต่าเราประเทศนู่นนะ
หน่อยหน่อย
หลับเอ๋ย อันนี้ทีมงานซับอุไรครับเทตรงนี้ เราก็จะเกินตะเลิดตรงนี้ไปนิดนึง โอ้แหนบใครวะเนี่ย
หัก
เออ แหนบใครวะเอามาวางไว้บนต้นไม้เลย ตามหาเจ้าของ ลงไปส่องดูบางเด้อโรบคอปอะ <laughs> โอ้ทำไมเราได้มาที่ไกลเลยทีนี้ โอ้ทำไมกันชนเบี้ยวจ่อ
ดิ้งอ่ะ
ฮะ
มันชนตอไม้มั้ง
อุ้ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่ใช่ไหมเต๋า
โอ้ใช้ชนตอไม้
ฮะ
ตอไม้แน่นอน
โอ้
<laughs> หรือ
เก่านอกเก่านอกกระจาย เขาเอาไว้ให้รถไถดันมาได้หกล้อดัน
อ๋อมีตอไม้อยู่นั่นแหละ ใหญ่เลย
<laughs>
แรงเลย
เชิญมาเลยครับผม
เอาใช้คือถอยมั้งแล้วมันมันมันโกะเนาะ
เออน่าจะถอยอ่ะ ไหนถอยเกาะตอไม้ตรงไหน
นี่มันมีตอไม้น่ะนะ
อ๋อนั่นน่ะ
เอออ่าตอไม้
โอ้เมนไหนเจ้าเนาะเกาะอันนี้แหละเจ้า น่าจะถอยแล้วเหวี่ยงหัวมาอย่างเงี้ยละมั้งลักพรว
รั่วเลย
โอ้น่าจะเกาะตอไม้นี่แหละ เดี๋ยวไปดูร่องรอยก่อนว่ามีที่เลือดไหม
มีนะหนู นู ไปไปโคนหนู
นี่แหละน่าจะเกาะตอนี่แหละมั้ง
เออก็ตอนนี้แหละนั่นน่ะมีไหน
โอ้นี่รอยล้อมานี่ด้วย
ใหญ่เลย
<laughs> โอ้ อารามกัดเธอ
ไอ้หลายโตเลย
โอ้มันมีตอเยอะเดี๋ยวเตา ไม่รู้ว่าโดนตอไหน
ดิงดิงดูด้วย ใหญ่เลย
ดูอะมีหลายตอเนี่ย
ไอ้นอนดินดูระวังนะ
ว่านี่เทมั่วซั่วเลยบอยสะดวกสะดวกตรงไหนซัดเลยบอ
จัดเลย
สะดวกตรงไหนซัดเลยครับ
มากันสัตว์
สะดวกตรงนี้ก็ยันตูดเทตรงไหนก็เท
นู่นโตมาอย่างเยอะเนาะนู่นนู่นนู่นขวางทางอีก
เออ
<laughs> ใหญ่เลย
โอ้ตอไม้เยอะมากเลย นี่ต้องดูดีๆครับการหย่อนตูดอย่างนี้เตลิดไม่ได้ครับผมถ้าเตลิดก็ลงน้ำลง
ลงห้วยเลยครับ
นู่นลงข้างทางเลย ต้องถอยดูดีๆครับ ตอนวันนี้กลับบ้านปะ
ดีดีเนี่ยเฮ้ย
เมืองเจ๊กปะเนี้ย
ดีเมนบอลพูดตึกไอ้โน้มันอยากได้มัน
เนาะวันงูตึกยังมึงเนาะ
ตึกดงอย่างอย่างนี้เนาะ
เจ้าเลย งั้นเอาไอ้งูน้อยหน่อยมั้ย
เจ้าหาโป่งเนาะนะบอบอ
เองในบอตัว
บอ
ไอ้บอตัวพึ่งมันมือเนาะห่อที่เรียกตัวนายโยไอ้ทองโป่งสวยนะ
เลย
โอ้
มาถ่ะยี่แกอะไรบอโป่งอ่ะตัวมันเคยโป่งทอง
เอ็งบอกตัวแต่เอ็งมันมือเน้นเรือหนูหันนี่เลี้ยงนะบอกตัวพึ่ง
เลย เหลี่ยป๊บ
อ๋อไม่เรียกโดงเกี่ยววะ
น้ำมัน
อยู่เลยไหม
ตี ยี่ยี่ไม่ได้งูตี
แต่เมียนแต่เมียนอ่ะข้างนอกแต่ว่าข้างนอกงุดบานเด้อ
เลย อ่าเกจิจุดเหรอ
โอ้ยกองดินครับ วันนี้จะรอดจากฝนไหม
ลีได้พายุใจเยอะ
เนาะ
ไหน
นี่ก็ไปบานข้าวเสร็จมาวันนี้แหละ ก็เลย ว่างงานวันนี้ หยุดหว่านข้าวหนึ่งวันครับ หยุดไปหว่านข้าวไม่ใช่หยุดหว่านข้าว
หยุดมันก็
หว่านข้าวหยุดทำงานหนึ่งวัน เทเลยครับนี่สะดวกตรงไหนซัดเลย แต่ต้อง ดูเองดีๆ
เดี๋ยวจะงัดต่อไม้
<laughs> ถ้าลงไปข้างทางแล้วก็ตัวใครตัวมัน ถ้าลงไปขึ้นยากอยู่นี่
ขึ้นยาก
รถหนักเนาะ ติดกระบะไหมวันนี้
โอ้
ติดเหมือนกันปะ ไม่เหลือ
ติดเรียบร้อยแล้วมันแล้วไม่ขี้เกียจแซะแล้วจะถอยตูด <laughs> จานก็เก่าอย่างเดียวเลย
ตัวถอยตูดให้แมคโครเลยปะ
เลย จานเดียวครับ จาน เดียวครับ เราเรายังไม่ไว้ใจ
ไม่กล้าให้ขูดให้ปะ
นั่นนั่นต้องให้จานก็ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันเหาะ ทำไมไอ้คันนู้นเทนู้นจ้ะ แล้วแต่สะดวกเลยปะ
แล้วแต่สะดวก
รอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ